บอกว่าทรัมป์เนี่ยควรที่จะมีการส่งมอบเงินครึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และอาวุธพิสัยไกล ยังรวมถึงคำเชิญที่จะให้ยูเครนเข้าร่วมนาโต้ได้ เป็นแพ็กเกจใหญ่ครับ แล้วก็ส่งตรงไปให้แก่ยูเครน อาจจะเป็นชุดสุดท้าย ต่อจากนั้นครับก็ให้ยูเครนเนี่ยเป็นคนกำหนดเงื่อนไขของตนเองว่า เขาจะสู้หรือจะยุติสงคราม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนำมาเสนอกันครับ ก็เริ่มที่จะมีท่าทีที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนว่ามันจะมีทิศทางใด หลังจากที่ทรัมป์ได้ชนะศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในเดือนนี้ครับ ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนก็คงจะต้องรักษาอำนาจต่อไป อีกไม่กี่เดือนก็คงจะต้องหมดวาระลงไป ก็เลยมองว่าปีหน้านี้ครับทรัมป์เนี่ยก็คงจะต้องเดินหน้าอย่างเต็มตัว แต่ท่านผู้ชมครับหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่แล้ว ก็มีความเชื่อมั่นกันว่าทีมงานของทรัมป์นะครับก็คงจะต้องเดินหน้า เพื่อที่จะทำงานสานต่อนโยบายนะครับที่เคยให้กับประชาชนชาวสหรัฐเอาไว้ ทีนี้คำพูดหนึ่งครับที่ทรัมป์เนี่ยมักจะมีการออกมาป่าวประกาศอยู่เป็นประจำนะฮะในช่วงหาเสียงเนี่ยเขาก็บอกว่าหากเมื่อใดก็ตามแต่ครับที่เขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือต้องยุติสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนในเวลา 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วัน แล้วเรื่องนี้ครับก็รู้สึกว่าก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยกันบ้างแล้วครับในวงใน แล้วมันก็เลยเป็นกระแสข่าวขึ้นมาครับในช่วงวันนี้ โดยที่มีอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐรายหนึ่งนะครับ ก็ได้มีการมาบอกกล่าวกับทางด้านสื่อรัสเซียครับที่ต้องการจะบ่งบอกว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะต้องเลือกครับที่จะยอมรับแผนสันติภาพใดๆที่ประธานาธิบดีคนใหม่เสนอหรือไม่ เรื่องนี้ก็เริ่มที่จะมีการปูทางมาบ้างแล้วครับ แต่ว่าในฝั่งรัสเซียครับน่าจะมีการถือไพ่เหนือกว่า เพราะรัสเซียต้องการจะสื่อว่าเขายังไม่ต้องการจะยุติสงคราม ก็ยังคงเดินหน้าที่จะทำสงครามต่อ แต่ถ้าหากว่าอเมริกาจะมีการเข้ามาคุย ก็ยินดีที่จะรับสายครับ แต่ว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะฮะก็เคยได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่มีแรงกดดันนะจ๊ะกับเรื่องนี้แล้วก็จะไม่ขอยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับทรัมป์ก่อน ควรจะปล่อยให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนในการเจรจา หากต้องการทำข้อตกลงเพื่อยุติสงครามในยูเครน นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้กล่าวเรื่องนี้ครับในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เขาก็บอกว่า มันคงมีเวลาอันใกล้นี้ครับที่เขากับปูตินเนี่ยน่าจะมีโอกาสมาพูดคุยกัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับสถานการณ์ที่อเมริกาเขาคุยกันภายในอย่างนี้นะฮะ รัสเซียเนี่ยมองว่ามันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่เขา ในฝั่งรัสเซียเองก็สนใจนะครับเรื่องข้อตกลงที่อเมริกาเนี่ยจะมีการนำเสนอ แล้วเรื่องข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นกันว่าทีมงานของทรัมป์เนี่ยก็เคยมีการเข้าไปหาข้อมูลว่ารัสเซียเขาต้องการอะไร ข้อตกลงตรงนี้นะครับก็เลยคิดว่าหากว่าทรัมป์เนี่ยต้องการจะยุติสงคราม ก็คงจะต้องยื่นเงื่อนไข แล้วก็ข้อเสนอเหล่านี้นะฮะไปให้แก่ ทางฝั่งรัสเซียทราบ ในปัจจุบันนี้ครับสถานการณ์เนี่ยก็คือรัสเซียครับก็กำลังได้เปรียบ เกี่ยวข้องกับพื้นที่สมรภูมิที่ดอนบัสอย่างต่อเนื่องครับ ถึงแม้ว่ากระทรวงกลาโหมยูเครนนั้นได้เคยมีการออกมากล่าวว่ารัสเซียต้องเสียทหารไปกว่าครึ่งล้านแล้ว นับตั้งแต่ที่เปิดสงครามกันมานะครับ ตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2022 รัสเซียก็ต้องดิ้นรนนะครับทำการเกณฑ์ทหารใหม่ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับยูเครนเนี่ยก็สามารถไปบุกพื้นที่เคิร์ดของรัสเซียได้ เหมือนเป็นข้อต่อรองที่บอกว่ากำลังยื่นหมูยื่นแมวกัน แต่ว่าทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนก็กล่าวว่า ตรงนี้ เรียกว่ามันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่นะครับ เป็นการบีบให้รัสเซียต้องถอนทหารออกจากดอนบาสเพื่อแลกกับ ให้ยูเครนนะครับจะต้องทำการถอนทหารออกจากพื้นที่เคิร์ส แต่ว่าในเรื่องนี้ครับทางฝ่ายบริหารของทรัมป์ก็ยังคงไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆมากนัก ที่เกี่ยวข้องว่าพวกเขามีความตั้งใจที่จะยุติสงครามอย่างไร แต่ถ้าดูจากวิสัยทัศน์กลุ่มคนที่มาจากทรัมป์เนี่ย เคยมีการพูดมาก่อนนะครับ อย่างเช่นนายเจดีแวนเนี่ย รองประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยครับเขาเองก็เคยมีการนำเสนอว่ายูเครนเนี่ยอาจจะต้อง ละทิ้งดินแดนบางส่วนนะครับไปให้แก่รัสเซีย และก็ความหวังที่จะเป็นชาติสมาชิกนาโต้เพื่อแลกกับสันติภาพ ตรงนี้ก็น่าจะมีการถูกขวางเอาไว้ แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมีเสียงแตกนะ โดยเฉพาะภายในสหรัฐเองเนี่ยเขาก็บอกว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนนั่นแหละครับก็ออกโรงสนับสนุนนะฮะกันมาตั้งแต่ในปี 2022 แล้วปีนี้ก็คือปี 2024 สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องเสียไปมากครับ โดยเฉพาะ ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารก็ส่งให้แก่ยูเครนเงินทอง หรือเวลาต่างๆก็ได้มีการทุ่มเทให้แก่ยูเครนไปบ้างแล้วก็เลยทำให้อดีต ผู้อำนวยการข่าวกรอง CIA ของสหรัฐนะครับก็คือทางด้านของนายไมค์ ปอมเปโอครับ แล้วก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในสมัยที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่ง เขาก็มีการยื่นข้อเสนอต่อนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ บอกว่าทรัมป์เนี่ยควรที่จะมีการส่งมอบเงินครึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และอาวุธพิสัยไกล ยังรวมถึงคำเชิญที่จะให้ยูเครนเข้าร่วมนาโต้ได้ เป็นแพ็กเกจใหญ่ครับ แล้วก็ส่งตรงไปให้แก่ยูเครน อาจจะเป็นชุดสุดท้าย ต่อจากนั้นครับก็ให้ยูเครนเนี่ยเป็นคนกำหนดเงื่อนไขของตนเองว่า เขาจะสู้หรือจะยุติสงคราม แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับทางฝั่งรัสเซียนั้นก็ยังคงยืนการว่าการยุติข้อตกลงใดๆก็ตามแต่ครับ มันก็ควรจะเริ่มต้นจากฝั่งยูเครนก่อน ก็คือยูเครนเนี่ยต้องยุติการปฏิบัติการทางทหาร ให้รัสเซียเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ และยูเครนก็ต้องยอมรับว่าดินแดนที่ปูตินนั้นเคยได้มีการผนวกเป็นดินแดนนะครับ 4 แคว้นหลักเนี่ยก็คือโดเนตลูฮันเคอร์ซอนสโปริเซีย รวมถึงไครเมียครับ จะต้องเป็นดินแดนของรัสเซียโดยชอบธรรม ตรงนี้ก็จะมีการจัดการโดยการใช้เอกสารเพื่อรับรอง และนานาชาติก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นของรัสเซีย เคมลินจะสามารถมั่นใจได้ว่านี่นะฮะคือการบรรลุวัตถุประสงค์และของการเจรจา ก็คือทำให้ยูเครนเนี่ยต้องเป็นกลางปลดอาวุธ แล้วก็ปลดอาวุธทั้งหมดนะครับยูเครนจะไม่เกี่ยวข้องกับนาโต้ด้วย แต่ว่าในเรื่องนี้ครับก็ยังไม่รู้ว่าการเป็นที่ยอมรับในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาจะยอมรับได้มากน้อยสักเพียงใดนะครับ แต่ว่าไม่ว่าทรัมป์เนี่ยจะเลือกวิธีการใดๆก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าประธานาธิบดีปูตินก็เคยมีการออกมากล่าวในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ที่กำลังพูดถึงว่าคำกล่าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจบ้างเล็กน้อย